สวัสดีค่ะ ยาวราศีมีนนะ คลิปที่ออกเนี้ยจะเป็นการที่เราเปิดไพ่ให้คุณได้ไว้เลยเนาะเพื่อการล่นระยะเวลาในการดูให้น้อยลงนะ เราได้เปิดไพ่ของราศีมีนออกมาแล้วนะคะ โดยมีลำดับไพ่คือใบที่1เราได้ เราบอกก่อนนะคะว่าราศีมีนสำหรับเดือนพฤศจิกาเนี่ย ราศีมีนเป็นคน สัญลักษณ์ของราศีมีนคือถ้วยนะคะ แล้วก็ราศีมีนเป็นคนธาตุน้ำ มีความรัก มีความอ่อนไหว ขี้สงสารเจ้าน้ำตาเนาะ การดูไพ่ทาโร่นี้เป็นการดูให้พลังบวก อันไหนเป็นข้อควรระวังเราก็จะเตือนนะคะ แล้วการดูก็เป็นแบบภาพรวม เป็นการพยากรณ์โดยใช้ปฏิทินโหราศาสตร์ไทย คนราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนคือคนที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 15 มีนาจนถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ รับชมได้นะคะ 15 มีนาจนถึง 12 เมษายนนะคะ สามารถรับชมได้นะคะ แล้วก็ไพ่ที่เปิดเราได้เปิดมาแล้วเนาะ เพราะว่าการอัดคลิปก่อนหน้านี้มันมีการตัดออกไป เราก็เลยถือว่าเอาไพ่รอคุณไว้เลยเนาะ ว่าเราได้เปิดไพ่แล้วนะคะ ใบที่1เราได้อะไรเนาะ ได้ไพ่ดาบค่ะ เหมือนกำลังหลบหนีอะไรบางอย่าง เวลาเราเจอไพ่ที่มันมีสิ่งที่ต้องระวังนะ ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหา สะดุด หรือมีการติดขัด หรือมีการหยุดลงเนาะ แต่ก็เรา ตัวหนูเองก็ไม่ท้อใจนะ ก็จะเปิดให้คุณเนาะ เพราะบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่เขาไม่อยากให้ชาวราศี มีนได้รู้นะ เพราะไม่งั้นแล้วราศีมีนอาจจะแก้ปัญหา คือกรรมที่อาจจะต้องได้รับมันอาจจะเลื่อนออกไปอะไรประมาณนี้เนาะ แต่เราอยากจะบอกคุณและเตือนคุณ ขอให้คนที่มีดวงชะตาที่ใกล้เคียงกับที่ได้เปิดเนี่ย ได้มามีโอกาสได้ดูอย่างน้อยก็ได้คำเตือนไป ให้ระมัดระวังแล้วชีวิตมันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ อันนี้มันเป็นกลโกงที่เกิดขึ้น หรือ การทำอะไรที่ผิดศีลธรรม นะคะ ใบที่1เนี่ยเนาะที่ออกมาเนี่ยนะคะ เหมือนเรากำลังทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนาะ ให้ระวังมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะอาจจะถูกการเปิดโปงเกิดขึ้นเนาะ มีการวิ่งเต้น หรือรับใต้โต๊ะ หรือมีการซ่อนเร้น หรือเกิดการฉกชิงลักขโมยนะคะ ระวังของหายนะคะ มีการปล้นการลักขโมยอะไรประมาณนี้นะ ใช้สมองในความคิดแยบยลที่ไม่ดีนะ แทนการใช้กำลังนะคะ ความคิดแบบนี้เป็นความคิดชั่วแล่น ที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียนะ เนอะระวังนะคะ จะถูกโกงหรือเงินหายนะ อย่ายอมจ่ายให้กับสิ่งที่ไม่ดีผิดกฎหมายนะคะ ไพ่นี้เป็น อาจจะหมายถึงการต่อสู้ชีวิตก็ได้นะคะ ถ้าในด้านความรักก็เป็นอุปสรรคที่อาจจะต้องหนีตามกันนะ เป็นการทำอะไรลับๆไม่เปิดเผยค่ะ หรือรักคนที่มีเจ้าของแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ หรือโดนหลอก เพราะผลประโยชน์แบบเราอยากได้เยอะๆ เราก็เลยโดนหลอก เนาะ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็เยอะนะ อันนี้ก็ระวังได้นะ call center อะไรต่างๆค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเราทำอยู่ให้เลิกซะนะ ถ้าเราทำ call center แบบนี้ให้เลิกซะ ถ้าเราไม่ได้ทำเราอาจจะโดนหลอกจาก call center เพราะนั้นระวังให้ดีนะคะ ตรงนี้ คนโกงโดนหลอก ถ้าทำผิดกฎหมายให้เลิกนะคะ เพราะว่ามีโอกาส ถูกเปิดโปงค่ะ เพราะพอเกิดการทำงานที่ไม่เป็นทีมผลประโยชน์ขัดแย้งกันเนี่ยค่ะ ใบที่2 ใบที่1 ใบที่2 เป็นเหตุการณ์ปกติอนาคตตอนนี้เลยนะ ที่คุณเจอนะ อุปสรรคเลยค่ะ มีอุปสรรค มีการทำงานไม่เป็นทีม เกิดข้อขัดแย้งเกิดขึ้นนะ แล้วมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีเลย มันสอดคล้องกันกับไพ่ใบที่1 ใบที่1เลยนะคะ ก็คือไม่ลงรอยกัน ไม่สามัคคีกัน นะคะ แตกแยกประมาณนั้น เนาะ ส่งผลเสียนะ กับตัวคุณ นะคะ แล้วก็ มีสามไม้เท้าไหมไม่มีเนาะ นะ การทำงานแบบต่างคนต่างทำค่ะ ไม่อยู่ในทิศทางเดียวกัน เป็นปัญหาของคนหมู่มากที่ขัดแย้งกัน เอาเปรียบกันนะคะ มีความวุ่นวาย มีความกดดัน เช่น แข่งกันสร้างยอดอะไรประมาณนี้นะคะ มีรายหรือมีรายจ่ายมาก มีแนวโน้มติดลบด้วยนะคะ หรือติดจำนองจำนำอยู่เนาะ ความรักก็เข้ากันไม่ได้ค่ะ ครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็เข้ากันไม่ได้ แล้วก็มีอุปสรรคในงาน ทำอะไรติดติดขัดขัดไม่เข้ากันค่ะ เนาะ มีหนี้สินใช้เงินแบบขาดสติ ซื้อของจุกจิกออนไลน์ ช็อปออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ไม่จัดระเบียบการเงินประมาณนั้นเนาะ นะ อันนี้คือสิ่งที่เห็นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขัดแย้งกับเจ้านายนะ ไม่มีพระราชาถือดาบ มีราชินีถือดาบ มันเป็นความชุลมุนอลหม่านสเปะสปะนะคะ เสร็จแล้วส่งผลค่ะ ส่งผลให้เราเครียดด้วยเห็นไหมคะ เวลาเราทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง ถึงขั้นเจ็บป่วยเลยนะคะ เจ็บปวด เจ็บป่วย อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะ ราศีมีน มันเป็นคำเตือนหลายๆอย่างเลยค่ะ มีปัญหากัดกุ้มกับงาน เพราะว่ามีความไม่เป็นทีมเกิดขึ้นนะคะ ปวดหัวเครียดฝันร้าย มีปัญหากัดกุ้มวิตกกังวลนะคะ คือ ถ้าทำอย่างที่บอกเนี้ยต้องเปลี่ยนแล้วมันก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นคนละเรื่องเลยค่ะ มันเลยทำให้คุณเหมือนท้อแท้สิ้นหวังวิตกกังวลนะคะ มีทุกข์โศกเกินจริงเนาะ จิตใจร้อนรุ่มนะคะ มีอาการเจ็บป่วย เนี่ย งานเข้ากับเพื่อนไม่ได้ ไม่ชอบงานที่ทำอยู่ด้วย งานที่นั้นก็ยากเกินความสามารถนะคะ แล้วยังคิดมากเรื่องปัญหาสุขภาพของคนรักอาจจะมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วย หรือคิดมากเรื่องคนรัก หรือบางครั้งก็อาจจะมีเหตุการณ์ของการสูญเสียบุคคลที่รักนะคะ คือมันเป็นความในช่วงนี้มันจะเป็นความวิตกกังวลความคิดมากนะคะ เนาะ มีปัญหางานกัดกุ้ม เนี่ยค่ะ มันสอดคล้องกันเลยนะใน3ใบเนี้ย แต่เราดูอดีตที่ผ่านมาเพราะว่าคุณหยิบผิดค่ะ คุณอาจจะหยิบผิดหรือโดนคุณไสยมนต์ดำอะค่ะ เลือกผิดน่ะ เนี่ย มันมาจากการเลือกผิดหรือคุณไสยมนต์ดำ ถ้าใครเห็นราศีมีนเป็นแบบนี้ช่วยเขานะคะ พาเขาไปถ้าพุทธก็รดน้ำมนต์ค่ะ ให้กินน้ำมนต์หรืออะไรก็ได้เนาะ ให้สะเดาะเคราะห์หรือไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ดีนะคะ เนาะ ช่วยเขาหน่อยเนาะ เพราะว่ามันมาจากการเนี่ยค่ะ เนี่ย มันมีคุณไสยมนต์ดำก็ได้ หยิบของดีมันก็ได้เป็นประโยชน์ แต่ว่าตรงนี้น่าจะไม่ดี มันเลยเกิดอาการเครียดวิตกกังวลหมดเลยค่ะ นะ ช่วยราศีมีนหน่อยนะคะ แต่หลังจากนี้ไปหลังจากนั้นน่ะ มันก็ถึงจะดีขึ้นตามลำดับค่ะ มันเหมือนอาจจะเป็นเคราะห์กรรมอะค่ะ ที่มาเจอ แต่เราสามารถที่จะทำให้ชะตากรรมจากร้ายกลายเป็นดีได้ด้วยการทำบุญ ถ้าศาสนาตามศาสนาของแต่ละคนที่นับถือนะคะ เนาะอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เราหยิบบางอย่างผิด นะถ้วยจริงๆเป็นสัญลักษณ์ของคุณล่ะค่ะคุณลังเลหยิบไปหยิบมาแทนที่จะเป็นแก้วแหวนเงินทองเราก็ไปเลือกอาจจะเป็นผู้หญิง หรืออาจจะเป็นคุณไสยมนต์ดำอาจจะเป็นงูนะคะไม่ได้เป็นทรัพย์สมบัติ มันเลยส่งผลกระทบเพราะเราอยากได้อยากมีทรัพย์สมบัติ ที่ไม่ใช่ของเรานะคะเราก็อาจจะรับคอมมิชชั่นใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นทุกข์ไปต่างหากเพราะพอทะเลาะเบาะแว้งมันก็มีอาการข่มขู่ ให้ จะเปิดโปงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเครียดไปด้วยเพราะเราก็กลัวสถานภาพของเราเนี่ยมันกระทบหมดเลยค่ะ แล้วมันสอดคล้องกันนะใบที่4ใบที่5นะ มันมี อะไรนะ เนี่ย มันมี Queen of Swords อ่ะมันเป็นเรื่องราวที่ผ่านมา ก็คือ คุณอาจจะเป็นคนชอบออกคำสั่งไง พูดแรง ด้วยแล้วก็ดุนะคะ ใครอยู่ก็กลัวมันก็เลยเป็นความเครียดไงคะคุณเองก็เครียดด้วย เนาะ เพราะความ ไม่สามัคคีนะ แต่คุณเป็นคนเด็ดขาดเป็นผู้นำแหละค่ะ แต่ว่า เขาบอกคำสั่งนะคะพูดแรง แต่จริงๆคุณก็เป็นอ่อนข้างในเนาะ บางทีมันก็เป็นสิ่งที่คุณอัดอั้นตันใจกับสิ่งที่คุณทำเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนเหมือนกันนะคะมีความจริงจังในการดำเนินชีวิตไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครเอาเปรียบอะค่ะ ถ้า คนที่แต่งงานแล้วอาจจะแยกกันอยู่ระหว่างสามีเป็นม่ายนะคะ หรือผู้หญิงที่มีชีวิตเหน็ดเหนื่อยก็ได้นะมีแต่อุปสรรค หาคนพึ่งพายากเป็นช่วงเวลาของการฟันฝ่าอุปสรรคที่ผ่านมานะคะ เพราะการเลือกผิดเลือกถูกนั่นแหละค่ะแต่หลังจากนี้ไปอ่ะคุณจะได้พบทุกสิ่ง The World มีความพร้อมในทุกอย่างนะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องสะสางเคราะห์กรรมนะแต่พอเราเปิดดวงชะตาให้คุณแล้วหมายถึงคุณเริ่มรู้แล้วว่าเคราะห์กรรมเกิดจากอะไรเพราะฉะนั้นถ้าคุณแก้เร็วๆอ่ะ คุณก็จะ คลายทุกข์เร็วนะ เพราะว่าหลังจากนั้นนี้ไปก็จะดีหมด